ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน Eminent Air
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในวันพุธนะครับวันนี้ แปด เมษายนครับก่อนที่จะไปดูทิศทางของตลาดหุ้นไทยซึ่งใกล้จะเปิดทำการซื้อขายกันแล้วนะครับเราไปดูตลาดต่างประเทศครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เปิดกันค่อนข้างที่จะครบทุกตลาดแล้วนะครับตลาดสหรัฐครับจริงๆก็ยังมีเซนติเมนต์หรือว่ายังมีมุมมองในเชิงบวกกันอยู่นะครับสำหรับนักลงทุนเพราะฉะนั้นตลาดก็เปิดมาในแดนบวกโดยตลอดแต่ว่าช่วงท้ายๆครับก่อนจะปิดทำการไม่เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่สิบวินาทีไม่กี่สิบนาทีนะครับก็ปรากฏว่าดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับกดทำให้มีแรงเทขายแล้วก็ดัชนีก็หลุดลงไปปิดอยู่ในแดนลบนะครับโดยดาวโจนส์ครับปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่สอง จุดครับปรับลดลงไปในช่วงท้ายตลาดนะครับ ห้าจุดสี่สาม จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะส่วน NASDAQ ก็ปรับลดลงไป เจ็ดจุดศูนย์แปด จุดหรือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับปิดที่ สองพันเจ็ดสิบหกจุดสามสาม จุดครับก็ ปรับตัวลดลงไป สี่จุดสองเก้า จุดนะฮะ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระหว่างซื้อขายนี่ขึ้นไปอยู่เหนือระดับ สองพันหนึ่งร้อย จุดด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นเมื่อวานนี้ครับ ส่วนยุโรปครับเปิดทำการซื้อขายเมื่อวานนี้วันอังคารก็เพิ่งจะเป็นวันแรกของสัปดาห์นี้นะครับหลังจากหยุดยาวต่อเนื่องกัน สี่ วันเต็มนะครับตั้งแต่ Good Friday มาจนกระทั่งถึง ที่วันจันทร์นะฮะก็ยังก็ยังปิดทำการกันอยู่นะครับวันอังคารเปิดทำการก็ปรากฏว่ารับข่าวดีนะครับทั้งตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ของกลุ่มยูโรโซนซึ่งปรากฏว่าประกาศออกมานั้นเป็นตัวเลขที่เติบโตเพิ่มขึ้นในรอบ เรียกว่าแปด แปด ปีแปดปีเลยนะครับ ซึ่งก็ถือประทานโทษครับแปดเดือนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยก็การที่เชื่อว่าดอกเบี้ยสหรัฐจะไม่ขึ้นเร็วนั้นเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่เป็นปัจจัยบวกเพิ่มเติมเข้ามานะครับทำให้ปิดตลาดครับฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนะครับ บวกไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสามหนึ่ง จุดครับ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค เยอรมันนะครับทะลุ หนึ่งหมื่นสองพัน จุดไปปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้าสอง จุดนะครับบวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่งสาม จุดครับ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า จุดหรือว่า หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้มาดูกันครับก็ปรากฏว่าอย่างของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยก็กำลังจับตานะครับผลการประชุมของธนาคารกลางของเขาซึ่งจะเสร็จสิ้นวันนี้นะครับหลังจากที่เริ่มประชุมไปวันแรกเมื่อวานนี้ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีมาตรการที่จะเป็นปัจจัยบวกออกมานะครับทำให้ตลาดก็ยังดูจะรับสัญญาณในทางบวก ล่าสุดนี้บวกอยู่ แปดสิบแปดจุดเก้าหก จุดครับ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อช่วง เก้านาฬิกานะครับส่วนเซี่ยงไฮ้ครับก็บวกอยู่ เจ็ดจุดเก้าสี่ จุดครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีของตลาดหุ้น จีนเลยนะครับส่วนฮั่งเส็งครับบวก ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จุดครับขึ้นมาแรงมากครับ สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คงจะขานรับเรื่องของสหรัฐด้วยนะครับแล้วก็ยุโรปเองก็ถือว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ก็ฟื้นขึ้นมามากนะครับในขณะที่ Straits Times สิงคโปร์ย่อลงเล็กน้อยนะครับ หกจุดห้าหกจุด ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับอินโดนีเซียลบอยู่ สิบสี่จุดเก้าเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ก็ลบ หกสิบหกจุดห้าสี่ จุดครับ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามทิศทางตลาดในภูมิภาคนะครับแล้วก็มีปัจจัยเรื่องของสหรัฐด้วยนะครับซึ่งคาดว่าคงจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะก็เป็นปัจจัยที่หนุนทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายเมื่อวานนี้ซึ่งก็เป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับเราหยุดวันจันทร์เนื่องในวันจักรีนะครับก็สูงสุดของวันนี้บวกไป สิบเก้าจุดศูนย์ห้า จุดครับต่ำสุดก็บวก เจ็ดจุดห้าสาม จุดแต่ว่าปิดตลาดนั้นบวกไป สิบสามจุดสี่แปด จุดหรือ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าสาม จุดนะครับดัชนีหุ้นไทยที่ปิดเมื่อวานนี้ส่วนมูลค่าการซื้อขายก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จุดสี่แปด ล้านบาทนะครับโดยเมื่อวานนี้รายย่อยเป็นกลุ่มเดียวที่ขายสุทธิ สี่พันสามร้อยสี่ ล้านบาทนะครับส่วนทิศทางวันนี้จะเป็นอย่างไรครับไปติดตามได้จากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลและก็ท่านผู้ชมครับผม
วันนี้หุ้นไทยจะยังไงให้ไปต่อไหมครับ
ครับครับผมแนวโน้มจากการที่ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแข็งค่าขึ้นร่วงจากตัวเลขการจ้างงานซึ่งเคยปกติอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่งเนี่ยทำให้การแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นเนี่ยไม่มีนะครับก็เลยส่งผลทำให้
อืม
ดัชนีนั้นน่าจะมีแนวรับลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นต่อครับวันนี้ทางไทยพาณิชย์มองว่าขึ้นต่อด้วยวอลุ่มเบาบาง เนื่องจากปิดสัปดาห์ก่อนหยุดยาวสงกรานต์นะครับเพราะนั้นก็จะทำให้
ครับ
มีวอลุ่มบางไปในขณะที่การประชุมเฟดเนี่ยนะครับในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแนวโน้มอย่างที่กราบเรียนเมื่อกี้นี้ก็คือในแง่ของตัวจ้างงานเนี่ยอ่อนตัวลงไปเยอะมากนะครับจาก สองแสนหกหมื่น เหลือแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับเพราะนั้นอ่อนตัวลงมากเพราะนั้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มน้อยมากนะครับนั้น ดัชนีน่าจะขึ้นไปทดสอบจุดรับข้างบนครับหนึ่งห้าห้าห้ากับหนึ่งห้าหกห้า
ครับ
จุดต้านข้างบนนะครับจุดรับนั้นอยู่ที่หนึ่งห้าสี่ศูนย์กับหนึ่งห้าสามศูนย์ครับในหุ้นวันนี้ถ้าเล่นภายในวันมี ไอ ที ดี กับ ทู แต่หุ้นแนะนำวันนี้เป็น บี ที เอส นะครับแนวโน้ม บี ที เอส นั้นเป็นกำไรจากการเดินรถกำไรจากการดำเนินกิจการ ที่มีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่องปีห้าแปดถือว่าเป็นปีโดดเด่นของ ยู บี ที เอส ครับให้ระดับราคาไว้ สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ครับเพราะนั้นราคาเป้าหมายไปตรงนี้ต้องให้ซื้อ บี ที เอส ครับ บี ที เอส ถือในระยะกลางยาวครับผม
ครับแหมเจ้าของ บี ที เอส ก็กำลังเนื้อหอมนะ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่ะเอาละครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดูความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันราคาทองคำครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่น จวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่ วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์ และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ร้อนนี้มาร่วมกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมประหยัดพลังงานด้วยวิธีง่ายๆ หนึ่งลอห้าปอ ล้างแอร์ ปิดไฟที่ไม่ใช้ ปรับแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศา ปลดปลั๊ก เปลี่ยนหลอดไฟประหยัดพลังงาน ปรับเช็คเครื่องยนต์ เดินหน้าประเทศไทยลดใช้พลังงาน โดยกระทรวงพลังงาน
ราคาน้ำมันเมื่อวานนี้ก็เรียกว่าเคลื่อนไหวทั้งลบทั้งบวกสลับกันไปเลยนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของอิหร่านนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันร่วงลงแต่ว่าวันพุธนี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนะครับคาดว่าจะเริ่มลดลงนะครับตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่มันหนุนทำให้ราคาน้ำมันขยับบวกขึ้นมาปิดตลาดในสุดบวกได้นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ บวกไปหนึ่งเหรียญแปดสิบสี่เซนต์เบรนท์บวกไปเก้าสิบแปดเซนต์นะครับ ในขณะที่ค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทเปิดมา สามสิบสองจุดห้าหก ก็ถือว่าทรงตัวนะครับเพราะว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็ปิดที่ระดับ สามสิบสองจุดห้าหก ถึง สามสิบสองจุดห้าแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับในขณะที่เยนก็กลับมาอ่อนค่านะครับจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ เยนล่าสุดนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสองศูนย์ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับยูโรก็อ่อนค่าลงนะครับจากดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับโดยล่าสุดนี้ก็มาจาก หนึ่งจุดศูนย์เก้า ก็มาจาก หนึ่งจุดศูนย์แปดสามสอง นะครับ ส่วนทองคำก็ดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับก็มีผลทำให้เมื่อคืนนี้ทองถูกเทขายนะครับ ปิดตลาดนี้ปรับตัวลดลงไปแปดเหรียญถ้วนๆนะครับก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญหกสิบ เซนต์และเช้าวันนี้ก็ยังมีแรงเทขายอยู่ทำให้หลุด หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญนะครับมาเคลื่อนไหวอยู่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญนะครับส่วนเมื่อวานนี้ สมาคมค้าทองคำประกาศเปลี่ยนแปลงราคาทั้งสิ้นสองครั้งเบ็ดเสร็จแล้วก็บวกขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะครับส่วนเช้าวันนี้ครับสมาคมเพิ่งจะประกาศราคาครั้งแรกนะครับอ้างอิง Gold Spot ก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้า เหรียญนะครับแล้วก็โค้ดเงินบาท สามสิบสองบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์นะฮะก็ประกาศราคาครั้งแรกนี่ยังเป็นราคาคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลานะครับต้องลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ